เขาไม่เคยมองว่า เขาไม่เคยมองสิ่งเลวร้ายเขามองแต่โอกาสเขามองแต่สิ่งดีที่มีอยู่ รอบตัวเสมอไม่ว่าจะเป็นสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเล็กนิดเดียวก็ตามอย่างเช่น โอ๊ยขอบคุณมากเลยที่ ตอนนี้ มีออนไลน์ถึงแม้ว่าจะมีโควิดแต่ก็ขอบคุณมากเลยที่ยุคนี้เป็นยุคออนไลน์ไม่เป็นไรขายของหน้าร้านไม่ได้งั้นขายในออนไลน์ก็ดีกว่า อย่างเช่นการมองว่าอะไรที่คนอื่นทำได้ฉันก็ทำได้เหมือนกันเพราะว่าฉันก็เป็นคนนั่นแหละอะไรอุ้ยโชคดีจังเลยฉันได้เกิดมาเป็นคนนะ ฉันเกิดมาเป็นคนเหมือนเขาฉันเกิดมาเป็นมนุษย์ฉันมีสมองฉันมีสติปัญญาเฮ้ยแต่สมมุติว่าถ้าเกิดบางคนเป็นหนี้อย่างเงี้ยหรือบางคนแบบรวยอยู่แล้วแต่อยากรวยอีกดังอยู่แล้วแต่อยากดังอีกหรือว่าเคยประสบความสำเร็จมาแล้วแต่ก็อยากจะรักษาโฟลว์ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็จะคิดว่าเฮ้ยฉันจะต่อยอดจากสิ่งที่ฉันมีอยู่ยังไงได้บ้างอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีความคิดหรือ mindset อย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะแบบว่า เหมือนมองเห็น อะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นกระดาษเนี่ยดำไปหมดเลยทั้งกระดาษเลยแต่มีจุดขาวเล็กๆนิดเดียวเงี้ยเราสามารถเลือกที่จะมองจุดขาวในกระดาษดำ ที่เป็นกระดาษดำทั้งผืนแต่เราก็ยังสามารถมองเห็นได้ก็เปรียบเหมือนว่าเรายังมองเห็นสิ่งดีๆในภาวะสิ่งที่เลวร้ายทั้งหมดได้อะไรสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าเฮ้ย ในอดีตฉันประสบความสำเร็จมาแล้ว ระดับหนึ่งจะเป็นระดับกลางระดับล่างหรือระดับสูงหรือระดับตำบลอำเภอจังหวัดประเทศทวีปเอเชีย โลกหรืออะไรก็ไม่รู้แหละแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วศักยภาพของฉันเยอะนะทำไมฉัน จะไปอีกไม่ได้ทำไมเป็นเพราะอะไรมันติดตรงไหนทำไม เฮ้ยทำไมมันควรจะไปได้มากกว่านี้สิเพราะว่าจริงๆแล้วเฮ้ย ภาษาชาวบ้านเฮ้ยกูก็เก่งนะกูก็เก่งในระดับหนึ่งนะก็มีของนะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าไม่มีอะไรมาเลยอะไรเงี้ยก็คือว่ามีของอยู่แล้วจะต่อยอดจากของตัวเองที่มียังไง บอกให้เลยว่าเคล็ดลับที่ทอฟฟี่ให้เนี่ยยิ่งกว่า เสกคาถา จริงอันนี้เรื่องจริง ใครนะคะที่อยากรู้นะคะเคล็ดลับออกกล้องยังไงให้สวยหล่อออกกล้องยังไงให้ขายดีเสน่ห์หน้ากล้องออร่าหน้ากล้อง เสน่ห์ออนไลน์ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ ขอหน้าหัวใจด้วยแล้วเดี๋ยวหรือใครที่อยากจะมีอะไรก็เม้นในข้อความนี้ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวมาให้ทอฟฟี่มาให้คำปรึกษากันนะคะไม่ต้องคิดอะไรมากก็เป็นพี่น้องร่วมชาติเดียวกันเนาะเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันมีอะไรก็ช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ